เอาเวลาตัวนี้นะไปสั่งสอนลูกตัวเองผัวตัวเองจะไม่ดีกว่าละคุณป้า ที่จะมาบอกยายชมพูอะ ยายชมพูผ่านโลกมาเยอะรู้อะไรมาเยอะแล้วยายชมพูทำอะไรที่ควรไม่ควรยายชมพูรู้หมด ยายภูทำคลิปกินโชว์กินซกมุกส่วนลวดตาสดยายภูทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิง เออเพื่อความบันเทิง ความบันเทิงแล้วก็ความสะใจของยายชมพูแหละความมีความสุขยายภูก็ทำไป ไม่ให้ใครเดือดร้อนแต่ถ้าเธอจะเดือดร้อนเป็นเรื่องเธอเพราะว่าเธอโง่เอง เธอโง่เองเธอไม่มีสมองเธอเข้ามาดูคลิปยายชมพูแล้วเธอเดือดร้อนเธอเธอโง่ อืม เข้าใจคำว่าโง่ไหมถ้าไม่เข้าใจก็ไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองแล้วก็ไปคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยกูโง่หรือเปล่าวะ อืมหรือว่ากูโง่จริงๆเหมือนยายชมพูว่า ไปคุยกับตัวเองในกระจกเด้อ นะถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจถ้าคนไหนยังคอมเมนต์ที่ว่าอายลูกอายผัวอายคนต่างชาตินะ ไอ้พวกหน้าบาง สูหน้าบางหลายสูมีสีแดกสมน้ำหนาสูบัวแห่งช่วงโควิดสูหางานทำยาก หาแดกยากอืม สมน้ำหนามึง แล้วสิมาโอดควรว่าโอ้เป็นหนี้เป็นสินมันมีเงินใช้ ไม่มีเงินใช้ในช่วงนี้โควิดทำอะไรก็ไม่ได้ทำมาค้าขายก็ไม่ได้ นี่แหละก็สูมัวแต่อายขายขี้หน้ามัวแต่หน้าบาง มัวแต่หน้าบางอยู่เนี่ยสูก็เลยไม่มีจะแดกไงเข้าใจไหม เชิญหน้าบางกันต่อไปนะจ๊ะ แม่พวกผู้ดีตีนแดงไม่มีจะแดกนะคะ ราศีไม่จับเลยดูยังไงก็เป็นแม่บ้านหรือไม่ก็นางแจ๋วอยู่ดีว่าสัน ราศีไม่จับก็ช่างมันแต่วาสนาฉันดี ถึงราศีฉันไม่จับนะเธอวาสนาฉันดีฉันได้นั่งรถเก๋งผัวขับให้นั่งอยากไปไหนผัวก็พาไปอยากกินอะไรผัวก็ซื้อให้ อยากได้เงินก็ไม่ต้องขอผัวเพราะว่ามันมีอยู่ในธนาคารอยู่แล้วเข้าใจไหม คะ
Oh, fox.
โอ้
See it?
เย่เย่เย่
You see the fox?
เย่เย่สิสิ very quick อ่ะ
Yeah.
อือ เข้าใจตามนี้นะจ๊ะ คนถ้างั้นเขาจะเรียกเลยว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด ถึงราศีไม่จับนะคะถึงฉันจะเป็นอีแจ๋วนะคะแต่ฉันวาสนาดีมีผัวรักผัวหลงนะคะมีลูกที่ดีมีหน้าที่การงานทำที่ดี ลูกฉันนะเธออายุยี่สิบสองปีแล้วเป็นผู้จัดการร้านซูชินะ เออเป็นสามสาขาเลยนะเธอสวยด้วย มีเงินเก็บเยอะแยะ ยังขยันทำมาหากิน อืมไม่รอพึ่งสมบัติพ่อแม่ ดิ้นรนตัวเอง ลูกฉันนะ เก่งมากเลยนะเธอ อืม เห็นไหมเนี่ยฉันเรียกเขาเรียกฉันว่าวาสนาดีถึงราศีฉันไม่จับแต่ฉันวาสนาดีฉันก็โอเคแล้วเธอ เข้าใจไหมเธอฉันไม่อยู่อดหยดอยากอยากฉันไม่เป็นหนี้เป็นสิน ผัวฉันรักผัวฉันหลง ผัวรักผัวหลงนะคะวาสนาหีดีค่ะวาสนาหีดี เข้าใจคำว่าวาสนาหีดีไหมคะ โอเคนะจ๊ะ